ครับ แล้วก็จะกล่าวคำมรณานุสติ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้กับคนที่ยังอยู่ จากบทกวีของศิลปินแห่งชาติ พี่ปอน พิบูลศักดิ์ ละครพล สาขาวรรณศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช 2560
อันหนทางชีวิตคิดดูเถิด เมื่อเราเกิดแล้วต้องแก่แน่ใช่ไหม หนีไม่พ้นเจ็บไข้กายและใจ จะแก้ไขอย่างไรให้ทุกข์คลาย เป็นโรคกายหมอยารักษาโรค ถูกโฉลกถูกเหตุผลดลโรคหาย เป็นโรคใจภัยรุมเร้าเศร้าปางตาย ทุกข์มลายเมื่อรู้ใช้โอสถธรรม เติมธรรมะให้ชีวิตพิชิตโรค ดับทุกโศกดับตัณหาอย่าถลำ ดับกิเลสโลภโกรธหลงจงหมั่นจำ ยึดพระธรรมศาสดาเป็นยาใจ
ตึกสูงสมบัติพัสถาน เงินร้อยล้านที่ใครๆต่างใฝ่ฝัน จริงหรือคือคุณค่าอนันต์ และสร้างสันติสุขให้กับทุกคน มือคนตายวางแผ่กางแบออก คือย้ำตอกให้คนอยู่อย่าสับสน สมบัติที่เหลือหรือคือชื่อตน ให้ชาวชนเอ่ยถึงซาบซึ้งใจ ยิ่งยามเมื่อเป็นศพดินกลบหน้า ขี้ข้าผู้ดีเศรษฐีไพร่ ก็กว้างศอกยาวาทุกหน้าไป ไม่มีใครเอาติดตัว เว้นชั่วดี
ที่จบลงก็เป็นผลงานการบรรเลงปี่น้ำเต้าโดยท่านอาจารย์ฉลองพิสุทธิ์